เขามาแม่ว่า
พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมาย้ำแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่อุดรกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังทำขัน ทำขันอยู่นะครับเนาะครับวันนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านโทรมาครับบอกว่าให้ตามแม่อุดรให้หน่อยนะครับผมวันนี้ตามให้แล้วนะครับตามถึงบ้านเลยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆของทางช่องนะครับผมไปแนวทางของแม่น้อย งวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะให้เป็นยาไง
โอ้
บอกคนด้วยไง
สวัสดีค่ะ
โมมาถึงก็เป็นยาอะไรครับแม่
รัก จ้าให้รักษาคนไง รักษาคนไปด้วย
โอ
อันนี้เป็
้
อืม
นยารักษานะคะ
ครับ
เคยเห็นไหมคะ
อืม
ยานี่ยาแก้กระเพาะนะคะ
อืม
แต่เป็นแนวทางนะคะ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่า เอ้า เป็นกระเพาะทำไมไปหาหมอ ถ้าเขาว่าอย่างนี้เนาะ
อืม อืม
อืม
แต่เราไปหาหมอก็ไปได้แต่ถ้าคนไม่อยากกินยาเยอะๆน่ะ ก็กินสมุนไพรตัวนี้น่ะ มันเป็นยาแก้กระเพาะแบบว่า อะไรล่ะลมมันตีขึ้นน่ะ
กินได้
โอ้
เป็นอะไรนะ
ต้นอะไรแม่เนี่ยต้นอะไรครับผม
ต้นไม้บรรหาง ถ้าเป็นเรียกจริงก็ต้น เทียนเทพ
อื
นี่แหละเทียนเทพ
ม
เทียนเทพ
จ้ะอย่าพาแกขี้ตาแม่ล่ะ
อืม
สิแกนำบ่
ก็แกนะมาแล้วแกขี้ตา
เออเออแต่แม่จะแก่ตามเลย
<laughs> แกนำ
แม่พาแกขี้ตาก็แกเอาแต่นะ
เป็นจังไดล่ะแม่อันเที่ยงเลขอันรัฐบาลไทยเฮา
ฮะ โอ้ ยบ่เบาเรื่องยาให้เพิ่นก่อนนี่ขั้นเพิ่นมีกดดันแม่
คือบ่ ค่ะ
ฮะ
อีหยังก็
กดดัน
กดดัน
กดดันนะแม่กดดันในกระเพาะนั่น
โอ
อ๋อ
เดี๋ยวเรากิ้นนมไปแล้วมันก็ดันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็อ้วกนะแม่
เออ
อืม
เดี๋ยวทีนี้ก็แม่อุดรก็เป็นอะไรนะ เป
กดดัน็
นแนะนำบอกเป็น
โอ้
โอ
อีหยังอ่ะ
แนะนำโอ้
เป็น้แนะนำถ้าคนเห็นต้นยาตัวนี้น่ะ
ค่ะ
ให้เอาไปต้มกิน
ครับ
เกล็ดยอดนี่เกล็ดยอดเอาเกล็ดยอดเนี่ยไปต้มกินตอนเช้าน่ะ
อืม
แบบกาแฟน่ะ
อืม
แบบกาแฟน่ะค่ะ
อืม
กินแล้วก็กินลงไปถ้ามีกรดย้อนขึ้นมาน่ะ กินทุกวันทุกวันที่กาแฟนี่แหละเราก็ยังกินกาแฟน้ำชาใช่ไหม
ต้นอะไรแม่
อันนี้เอาไปกินเลยหอมค่ะ
แม่ต้นอะไรนะครับ
ต้นไม้บ้านห้าง แต่ว่าต้นเทพเขาเอิ้นน่ะ
ต้นเทพ
อืม
โอ้ไม้บรรหาง
นี่ละเทียนเทพ
โอ้ครับผม
แล้วทีนี้ก็เอาไปทรงน้ำชาแบบน้ำชากินน่ะ มันจะหอม
ครับ โอ้เป็นไงครับผม
ไม่ได้เสี่ยงเลยคิดอย่าคิดก็อันนั้นแล้ว
อืม
ฮะ
คิดแล้วก็อันนั้นแล้วไงคิดแล้วเลขมันก็มาแล้ว
โอ้
เลขเขาแล้ว
เลขมันเข้าแล้ว
อื
คิดแล้วเลขมันเข้าแล้วจะนอนจะไปนอนจะไหว้พระไง
ม ค่ะ
ไหว้พระบัดนี้ ไหว้พระไปไหว้พระมาโอ้ยทำไมมันง่วงบอกพ่อว่า บอกเทวดาว่าพ่อเอ้ยเลขตัวนี้ให้เข้านะพ่อนะ ตอนจะสวดมนต์น่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ขอให้เข้าตัวนี้นะพ่อนะตำบลตำล่างนะก็เลยบอกอย่างนี้
อืม ค่ะ
อันข้างบนก็ให้แดง
ค่ะ
267น่ะ ให้แดงเลยพ่อข้างบน แล้วเอาลงข้างล่างอีกนะพ่อเป็นเกรด6ข้างล่างอีกนะพ่อบอกงี้นะเลขท้าย
อ๋อ ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งถ้างั้นก็ออก6ตัวไปเลยบอกงี้นะ
อืม
อืม
ว่านี่สวดมนต์ไปสวดมนต์มา บัดนี้ก็เลย ไม่ได้สวดมนต์เลยง่วงบัดนี้ง่วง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 หลายจน
อืม
ร้องไห้
อืม
อยากสวดมนต์บ้างถึงง่วงนอนเนี่ยก็โอ้ยก็เลยร้องไห้เลขนี้มันเข้าได้ละ
อืม
เลขนี้มันลอยมาแล้ว
อืม
แม่สวดมนต์ไปร้องไห้ไป
แมนมันอยากนอน
โอ้แต่ว่านอนไม่หลับ
อืม
นอนดับสิมันอยากนอนนะมันสวดไม่ได้มันอยากนอนนะมันก็ดับสิก็เลยไม่สวดเลยก็กลับ
เอ้า อ๋อ
ไม่พาก็เลยมานอนอึ้งเลยแหละ
เราเอาเวลาที่ไหนไปร้องไห้ครับทีนี้
เอาที่แรกนั้นว่าจะไม่นอนไงจะว่าจะตั้งใจสวดให้ได้ไงจะสวดให้ได้ไงมันสวดไม่ได้สิมันก็ร้องไห้อะสิ
อ่าครับผม อ่า อ๋อ <laughs> โอ้โห
มันอยากนอนมากอ่ะแม้เด็กนะเด็กเด็กที่เขาอยากนอนเห็นไหม
เอาครับผม
ค่ะ
เราไม่ให้เขานอนเขาก็ร้องไห้อะน
อ๋
แสดงว่าเลข
ะ
อ
เขา
แสดงว่าเด็กมันเข่าแล้ว
โอ
เลขเข้าแล้วเนาะแม่เนาะ
้
แมน
เขาบนเขาล่าง
เข่าบนเข่าดัง
จนนั่งสวดมนต์บ่ได้รับข้ามอง
สวดมนต์บ่ได้จนห้องไห้จนว่าโอ้ยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยเดี๋ยวลูกสิไปนอนดอกสั้นเลยว่า
เออ
ก็เลยได้ไปนอนรับดีบาทนี่
แสดงว่า แสดง แสดงว่าดีใจเนี่ยเนาะ
ตัวใดคือแม่
ดีใจ267
267
จ้า
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่267
บัดนี้22เด้
22ก็เอาน้ำยูปัญหามันเข่าเลขท้าย3ตัวดัง
อ
ข้างหืน้าข้างหลัง
ม
นั่นนะ
222เลยเนาะ
จ้า
แล้วก็225
แมน
แต่เน้นๆ
แน่เน้นนะ 267
267 โอ้แต่ว่าให้ตัดพร้อมเนาะแม่
ให้ตัดพร้อมแล้วแต่สิตัดเด้อเอซี่เป็นแนวทาง
ค่ะ
แต่ว่าเลขอะมันมาแล้วล่ะ
เสี่ยงแล้ว
เพิ่นให้แล้วเสียงแล้วมา3
อืม
มื้อนอนดับอย่างเดียว
บ่เคลื่อนบ่ยังบ่ไปไส
บ่เขียนบ่ยัง
อ
โอ้แสดง
ก็คิดแต่ว่าเด้อเอซี่เอ้ยสิเว้าให้ฟังเด้อ
ืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนมันตกยามเช้าแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ตกแห้งๆลูกเต้าก็ไปทำงานบ่ได้ ก็เลยจะเขาเป็นไดบุเมื่อวานก็เลยบอกว่าแม่ ให้ฝนหยุดหน่อยสิเอา
อืม
ทำไมล่ะลูกจะไปทำงานมันไปไม่ได้ไม่มีเสื้อกันฝนเขาว่าอย่างงี้เนาะ
อืม
เอา เดี๋ยวมันสายแล้วทำไมมาบอกแม่ก็บอกว่าลูกไม่ไปทำงาน
อืม
ก็ไปแหละแม่ฝนมันค่าฝนนี่แหละมันไปไม่ได้ก็ว่าอย่างงี้
อ
อืม
จนจะเที่ยงแล้วไงเขามาบอกอ่ะ
ืม เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี่ก็เลยว่าพอเอ้ยเข้าตกเลิกเขาบ่มีเสียกันฝนให้เขาไปทำงานแน่
ค่ะ
พ่อเอ้ยขออนุญาตเด้อให้ไปตกข้างในก่อน
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าจังซี่ก็สักพักหนึ่งซ้ำลูกมานี่ล่ะ
อืม
ฝนหนดเศร้าบัดนี้
อื
เอาแม่ก็เลยว่าไปถ้าแม่เราไปทำงานแม่วางซี่นะ
ม เกิดปาฏิหาริย์เลย
อืม
แม่นมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อืมครับผม
แต่ว่าอันนี้บานี้ตัวนี้ก็สิมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือกัน
อืม
จ้าก็267 ข้างบนข้างบนข้างล่างให้ออกให้เบิด267นี่ล่ะให้ออก ทั้งบนทั้งล่างเลย
267 จังไดให้ออกแต่ว่า 222นี่มาลอตเตอรี่
จังไดก็ให้ออก มาลอตเตอรี่2225นี่ มาลอตเตอรี่
225
จ้ะ
ให้ซื้อเลขหน้าเลขท้ายไว้
กับอัน 907นี่ก็มาลอตเตอรี่ ให้ซื้อเบิง
อืม
อันกับ138ก็มาลอตเตอรี่
โอ้
ก็ให้ซื้อเบิง
ค่ะ
เลขท้ายข้างหน้าข้างหลัง
ครับก็มี138 ลอตเตอรี่
อันนี้ จ้ะ จ้ะ
907
แมน
นะครับแล้วก็627
แมน627นี่มันอยากนอนแห้ง
แล้วก็ ครับอันนี้คือพระเอก
แมนพระเอกเลย
อืม
บ้านนี้เพราะว่า อันอีซี่โทรมาเนาะมาถามแม่ก็ถามอยู่หันน่ะ1อัน267น่ะถามแม่อยู่หันน่ะกลางเว้นนังสินะเขาโทรมาถามนะแม่ออกจริงเหรอแม่ก็คุยกันจริงแม่ออกจริงเหรอแม่ก็รับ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 นั่งรับอยู่ที่รับโอ้ยจนสวย
อืม <laughs> จะหลับยังนี่แม่
แม่จะรับไงเขาทักเขาโทรมาเขาถามน่ะ
อ่า
แม่ออกตัวนี้เหรอแม่จริงเหรอแม่จริงตัวนี้เหรอแม่จริงมันจะหลับไงมันจะหลับมันจะหลับ
แล้วตอนนี้จะหลับหรือยังแม่
แม่นเขาเอาดิมันจะหลับเลยดิไม่ใช่ว่าแกล้งนะ
ถ้าเกิดบอก 267มานี่คือจะหลับละ
แม่น แม่น เมื่ออันจนเอซีโทรมาถามตัวนี้เหรอแม่นี่ตัวนี้เหรอแม่ใช่ตัวนี้แหละใช่เขาเกได้เหรอแม่ใช่จะหลับอย่างเดียวเมื่อวาน
โอ้ อืม ยัง 267นะครับแม่จะหลับนะครับผมแต่ว่าก็กลับหัวไว้หน่อยเป็น297ก็
แม่น แม่น จ้ะ
กันไว้นะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
นั่นแหละกันไว้
แนวทางของแม่อุดร
บัดนี้อัน
แล้วพรุ่งนี้จะมีเปลี่ยนแปลงไหมแม่
ก็ยังไม่รู้แต่ว่าตัวนี้น่ะทำไม ทำมาแรงเลยอ่ะ
โอมาแรงเลยนะฮะ
แมน
งวดก่อนที่แม่ได้109ก็วันสุดท้ายใช่ไหม
วันสุดท้าย
267นี่เป็น297ได้บ่แม่
อืม ได้
มันก็หันหัวลงหัวขึ้นไงถ้าคนจะอันนั้นไงแต่ว่าตัวนี้แม่น่ะมันเป็น267
เนาะ
267 3คืนละฝันตัวเนี้ย
แมน3 คืนนี่นอนอย่างเดียว
โอ้
จ้ะเพิ่งก็ลอยมา
ครับผม
แล้วทีนี้ พูดจริงๆนะเมื่อวานนี่หรือ09จะออกข้างล่างบ่วะหรือจังไรวะ
มาจากไหนครับแม่ 09
เพราะว่าเอาน้ำใส่หิ้งพระนะแม่
อ่า
ใส่ให้หมดเลย แก้วนะมันมี9 แก้ว แล้วทีนี้ใส่ให้หมดตื่นเช้ามาน้ำขาดแก้วหนึ่ง น้ำไม่มี
09เหรอครับแม่
แมน
อืมก็ 097ไงครับแม่
น้ำไม่มี ก็นั่นน่ะก็097น่ะ
โอ้
แต่น้ำไม่มีแต่แล้วแต่อีซีจะคิดเจรณาเอานะ
ครับผม ครับ
แต่พูดให้ฟังแต่มันมีปาฏิหาริย์อย่างนี้นะเนาะก็เลยพูดให้ฟัง
ครับผม
09
09นะครับมีเพิ่มมาคือ 09
ค่ะระวัง 09
ก็ 0ก็0เด้907น่ะเด้มันก็มีอยู่
ครับ
แต่ว่าแก้วน้ำน่ะ9 แก้วหมูวานนี่เปลี่ยนให้ท่านไง
ครับ
เปลี่ยนให้ท่านแล้วเห็นมันหายไปแก้วนึงหมดจริงๆเลยเอ้าฟรีบางสินะ
อื ม ครับเป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผม FC ครับแคปหน้าจอไว้นะฮะ
เมื่อวานตอนเย็น เพิ่นโทรมาเอาอาจารย์
267 คือตัวเดิมนะครับผมแนวทางของแม่อุดรนะครับ
อยู่ไหนก็ไม่รู้เพิ่นโทรมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ตอนเช้าก็บอก 21อาหารกลางวันน่ะ
ครับแนวทางนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม